สวัสดีค่ะ
พบกับ
พบกับ
ลูกศิษย์ครูซีซีนะคะ ก่อนที่เราจะไปเราจะต้องแนะนำตัวกันก่อนเลย ผมชื่อ Best อายุเก้าขวบครับ
หนูชื่อ Crystal อายุหกขวบครึ่งค่ะหนูชื่อ Eunbi ค่ะ อายุห้าขวบค่ะ ผมชื่ออายุครับอายุเจ็ดขวบครับ
ผมชื่อบอครับ อายุเจ็ดขวบครับ
ว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรหรอทำแพนเค้กไง
ทำได้จริงๆหรอ ได้สิ เดี๋ยวจะสอนให้ อุปกรณ์แรก แป้งโมริ โมรินากะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งถุงครับ
อุปกรณ์ที่สอง นี่ค่ะ นมหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ
และเครื่องทำแพนเค้กรูปสัตว์ครับ ท็อปปิ้ง rainbow กับน้ำผึ้งจากเกสรดอกไม้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง เทนมสดใส่ถ้วยตวง หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพอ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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดเดียวจริงๆนิดเดียวเดี๋ยวอยู่โอเคพอร้อยเป๊ะ ขั้นตอนที่สองนะคะตอกไข่นะคะ
เอาใส่มุมโต๊ะ ได้แล้ว
นี่สวยเลย สวยเลยด้วย
ไม่ค่อยสวยเลย
อืม
ไม่ค่อยสวยเลย
โชคดีจังเลย
วายูเทให้หมด
โชคดีจังเลย
ทิชชู่ทิชชู่มันหกขั้นตอนต่อไปให้เอาไข่เทลงไปในถ้วย
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องเอานมใส่เข้าไปค่ะ
จากนั้นเอาส้อมหรือตะกร้อตีไข่กับนมให้เข้ากันค่ะ
จะนับหนึ่งถึงสิบ ไม่ใช่คือมีตีอย่างนี้เดี๋ยวให้มีตี
คอยดูให้แป้งกับเอ้ยให้ไข่กับนมเข้ากันนะคะ
จากนั้นค่อยใส่แป้ง
โอเคเข้ากันดี
ไม่หวังให้
ให้เข้ากันหน่อยค่ะ ไข่กับนมยังไม่เข้ากันเลยนะคะ
มันแบบมันจะต้อง
สอนสิคะวิธีการตีทำยังไงคะ
วิธีการตีก็คือเอียงมานะคะ แล้วก็ใช้จับส้อมอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตีหมุนหมุนหมุนนะคะ
โอเคเอียงแล้วก็อายุเอียงแล้วก็จับส้อมตี
ฝึกเร็วๆค่ะ
อันนี้ยังไม่ค่อยแตกเลยค่ะยังไงคะ
ให้มีตีบ้าง
อ่ะ
ไม่ตีแตกแล้วนะ
อันนี้เอ็นบีสั่นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ดู
พี่ทำให้ดู
เอ็มไม่ค่อยชำนาญ
นี่ค่ะ แล้วก็จะเนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีอ่อนๆนะคะ สีครีมนะคะ
ไหนเป็นไงคะ
ขั้นตอนต่อไปเทแป้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไปให้ส่วนผสมสามอย่างเข้ากันนะครับ
แป้งหกอ่ะ
ไม่เป็นไร สลับกันอ่ะอายุทำเสร็จ Eunbi ทำต่อ ตีค่ะ ตี
ตอนหลังๆมันจะเหนียว
ตีรีบตี
มันเหนียวเหนียวจังอ่ะ ใช่
ต้องรีบตีไงคะ ตีเลยลูก
มันไม่เนียนไม่เนียนเลย ต้องตีให้มันเนียนเนียนทำแบบนี้ก็ได้
รีบตี ตีทำเอียงๆไง
เริ่มเนียนแล้วเออเริ่มเนียนแล้ว ตรงนี้
นี่ไงเริ่มได้พี่โซ่ไปช่วย Eunbi หน่อย
มีพี่ช่วย จริงๆแล้วเป็นคน
อ่ะโอเคคิดต้องให้อยู่ตีบ้าง
นี่เริ่มเนียนแล้วใช่ไหมเราจะต้องทำให้มันเหมือนของเฮเบสอุ้ยเปื้อนคนจนกว่าจะเนียนแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะทำให้มันเนียนกว่านี้ก็ได้หอมมากเลยค่ะ จะต้องตีไปทางเดียวกันนะคะ อยากให้ท่านถ้าตีไปฝั่งไหนให้ตีไปฝั่งนั้น อยากให้ท่านผู้ชมได้ดมกลิ่นหอมของแป้งแพนเค้กมากกว่านี้ละ
เริ่มเนียนขึ้นแล้วค่ะ Eunbi อืมตั้งใจดีมากอะบอสเป็นไงครับ
เริ่มเนียนแล้วครับ เขาตีไปฝั่งไหนเนี่ย ทำไมของบอสมันเหนียวจังเลยไม่รู้ดิ ตอนนี้ส่วนผสมของเราทั้งหมดก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ปลั๊กนะคะ เสียบลงไปบนแม่พิมพ์ที่เป็นเครื่องอบแพนเค้กนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมัน หยดลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้แพนเค้กไม่ เหนียวหนึบหรือว่า
ติดกระทะ
ไม่เกินไปนะคะ
แล้วไม่ติดกระทะ
อ่ะ
พิซซ่าใส่น้ำมันเลย
พอไหม
พอ เอาใส่รังเสือก่อน ตรงกลางเลย มาแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย
เกลี่ยเกลี่ย
อืมโอ้โห
เฮ้ยอุ้ย
รอบเลย
เดี๋ยวเหรอ ต้องระวังนะคะให้ผู้ปกครองดู
ปาดก่อน อืม
ใช่ไหม
ปาดก่อน ต้องทำเร็วหน่อยไหมเดี๋ยวมันไหม้
ต้องระวัง
พี่ต่อช่วยเทเลยค่ะ อีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ใส่น้ำมันลงไปนะคะเพราะจะเอาเป็นรูปแพนด้า รูปแพนด้ากับรูปเลน
ไม่ต้องใส่เยอะ เขี่ยเอา อืมนิดหน่อยพอ แล้วก็เทแป้งครับ
ปาดให้มันอย่าไม่ไม่ห้อยอ่ะ อืม
ของ
อ่ะ เทดีๆ
เกี่ยเหรอ
เทอีก เทอีก ปาด โอเค เทครับ
เกี่ยเหรอ
อย่าให้มันกระเด็นออกมาสิ เทอีก รีบเทเร็วๆ ปาด อย่าให้มันหกครับบอส
ถ้ามันย้อยก็รีบเท
เดี๋ยวปิดฝา จับเวลาเลยอยู่หนึ่งนาที จับเวลายังคะ
จะไม่ค่ะมีพี่อุ๋ยไม่ให้มันหกครบหนึ่งนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลย ไม่อ๋ออ๋ออ๋อร้อน อยู่ออกร้อน
ว้าว
ว้าว
สวยจังเลย
กินด้วย
สวยจังเลย
หนูเอาแพนด้า
อ่ะตักออกมาค่ะ
หยุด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 ออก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 
เอาขอตากออกเองหนูเอาแพนด้านะคะ
มันร้อนมันร้อน
เบสเอาแพนด้าให้หน่อย
อ่ะช่วยกันตักค่ะ ไม่ทะเลาะกันเวลาที่เราทำงานด้วยกัน เราจะต้อง
ร่วมมือกัน
ร่วมมือกันทำทีละคน
หนูเอาแพนด้า
สวย คนหยุดสวย
อือตัด
ทำทีละคนค่ะ
ร้อนร้อนร้อนเสร็จแล้วค่ะแพนเค้กของพวกเรา งั้นมาดูรูปกันเลยนะคะว่าของใครเป็นรูปอะไร
ของบอสเป็นรูปหมาครับ ของหนูเป็นรูปแพนด้าน้อยค่ะ
ของหนูเป็นกระต่าย
ของเบสเป็นเสือครับ
ของหนูเป็นหมาค่ะ ของผมเป็นเสือครับ
ทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร งั้นถึงเวลาชิมกันแล้วครับ เย้ เย้
อร่อยไหมไหนชิมให้ดูหน่อย ข้างในเป็นไงคะ สุกไหมข้างใน
ถูก
แต่ผมอยากจะใช้น้ำผึ้งครับ
ลองดู ชิมดิคะอร่อยไหม
อืมอร่อยไหมคะ
อ่า
แพนเค้กที่ทำเอง
มีเปหนึ่งนาทีครึ่ง
โอเค บ๊ายบายท่านผู้ชมกันดีกว่า
บ๊ายบาย